สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาส่องลูกอมเนื้อโขลกนะครับหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่องลูกอมกันต่อนะครับ ลูกอมเนื้อโขลกหลวงปู่ดู่เนี่ยครับ จัดสร้างน้อยนะครับหายากครับสร้างก่อนนะครับ เนื้อปูนผสมซีเมนต์ขาวนะครับที่เล่นๆกันนะครับ ที่ออกมา ตลาดเยอะเพราะสร้างเยอะกว่านะครับผสมเนื้อปูนนะครับ ก็คือท่านทำไม่ทันก็เลยต้องผสมเนื้อปูนช่วยนะครับ แล้วก็ลูกอมเนื้อโขลกเนี่ยมีเนื้อหามวลสารเยอะกว่านะครับ มีขนาดโดยประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 0.7 ถึง 0.8 นะครับ ซม.นะครับไซส์ใกล้เคียงกับลูกปัดหรือลูกประคำเม็ดเล็กครับจะเป็นไซส์นั้นนะครับ หลวงปู่ดู่ท่านได้สร้างลูกอมนะครับซึ่งอาจเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าลูกแก้วมณีนพรัตน์นะครับหรือลูกแก้วสารพัดนึก ไว้หลายวาระด้วยกันนะครับในยุคแรกท่านได้จัดสร้าง เป็นเนื้อผงผสมแร่นะครับหรือหากพิจารณาจากเนื้ออาจคล้ายกับเนื้อผงใบลานคุกลักนะครับ โดยลูกอมยุคแรกนี้ท่านได้สร้างไว้จำนวนไม่มากนักนะครับยุคต่อมาหลวงปู่ท่านได้สร้างลูกอมเป็นเนื้อหลากหลายเนื้อนะครับเช่นเนื้อโขกครับเหมือน ลูกนี้นะครับแล้วก็เนื้อปูนซีเมนต์เทาเนื้อปูนเคลือบสีน้ำตาลและเนื้อปูนผสมผงนะครับ ซึ่งเป็นลูกอมที่ใช้บูชากันแพร่หลายที่สุดเนื่องจากท่านสร้างไว้จำนวนมากที่สุดเหมือนกันครับ ลูกอมหรือลูกแก้วสารพัดนึกของหลวงปู่ดู่เนี่ยครับมีความนิยมมากขึ้นตามวันเวลาที่ผ่านไปนะครับเนื่องจากลูกเล็กครับใช้แขวนง่าย นอกจากนี้เวลานั่งปฏิบัติ สามารถนำมากำได้สะดวกนะครับประสบการณ์นั้นมากมายนะครับนับไม่ถ้วนนะครับ ทั้งทางด้านการนำไปปฏิบัติกำในมือนะครับ ก็ทำให้จิตใจสงบเร็วขึ้นนะครับ นำไปแขวนติดตัวอธิษฐานทางโลกเช่นเรื่องอาชีพการงานการเงินนะครับความแคล้วคลาดปลอดภัยมีครบทุกอย่างครับ เรียกได้ว่าเรื่องเล่ากันไม่จบไม่สิ้นนะครับนับเป็นวัตถุมงคลที่นิยมมากที่สุด อีกประเภทหนึ่งของหลวงปู่ดู่นะครับผม มาชมกันนะครับลูกอมเนื้อโขกหลวงปู่ดู่นะครับ นี่ครับ เรามาส่องกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อโคกนะครับ จะ มีแต่มวลสารนะครับไม่ได้ผสมปูนนะครับไม่ได้ผสมปูนซีเมนต์นะครับ นี่ครับเนื้อหามวลสารนะครับ ลูกนี้ จัดว่าเป็น เนื้อโซนที่ ดูง่ายครับ นี่ครับดูนะครับดูเนื้อหาครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ปู่ดู่ถ้าผมจำไม่ผิดท่านจะมรณภาพประมาณปี32นะครับ แล้วก็ลูกอมผสมปูนรู้สึกจะสร้างประมาณปี30อันนี้ยุคก่อนนะครับผมตีคร่าวๆก็น่าจะปี20อันนี้6ปีนี้64ก็ประมาณ44ปีนะครับ ครับ เนื้อหาผงที่มีอายุครับ40ปีครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ
เอ๊ะใครเป็นโยนนี่เหรอ มันแปลกๆนะเดี๋ยวก่อนนะ
เนื้อหานี้ดูง่ายครับ
เสร็จหรือยัง
แล้วก็เอกลักษณ์ของท่านนะครับจะมีรู หลวงปู่ดู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ